โอ้ อิหยังอีกเนาะพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้ อ่า กินนำกันนะครับบัดนี้ครับ
สวัสดีจ้า พี่น้อง
เอาเจ็บแล้ว
อาจารย์สาราเช้าตามมาเลยมากินข้าวน้ำกันนะจ้า นี่เมนูอะไรข้าวผัดด้วยหัว ตักเอาตักเอา มันนี่ตาตักให้ไหม เอาลูกเอาตักเอา ตักตัก พี่น้องเด้อมาเด้อ อาหารอันจานด่วน ไม่ด่วนหรอก นี่อันการ สุดสัปดาห์บ่พูดดอกเครื่องสัปดาห์แล้วพี่น้องนี่พฤหัสแล้ว มากินน้ำกันจ้ะ
ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้งหมู
ข้าวผัด รวมมิตร
รวมมิตร
รวมมิตร เนาะ ใหญ่เนาะตาน่ะ
เอาช้อนตักเลยไหม
ส่วนนี้แหละ เป็นหมกน้ำตา หมกน้ำเซ่ ลืมแตงลืมแตงพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง กินแล้วลูกกิน อาเฮ็ดโอติมื้อคืนนี่
อืม กินปุ๊บ
สี่ทุ่มแม่บ่ตา
ไม่ไปทอดเที่ยงคืนไปถึงเมื่อยคัก
แล้วออกสี่ทุ่มไป นี่ว่าฝนตกค่ำอยู่
น้องเอ้ยกินข้าวผัดมันมีผักบักแตงเนี่ยก็เห็น
โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ลืมข่าว พี่หลังว่าไม่อยากเผา เผาแล้วก็ดี ไอ้เผาได้พี่น้องเด้อ เผาแล้วพูดเลยว่ามันดี ลืมข่าว จะทำยังไงเก็บ กินน้ำแดงลูกเดี๋ยวแท้ จ้ะ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ขาดแต่ แล้วก็เลยยำนี่ตา
มันไม่มีผักค่ะผักด้วย
ของต้องมีผักหลายๆ
เหมือนแล้วมากินแจงน้ำกวนเด้อ น้ำหมดระดับว่ามันได้ครบแล้วไม่ได้ครบลูก
ก็มีอร่อยนะ
เลยลูกเอาเลย
เรียกตลาดเนาะ เรื่องนี้ไหน
ลืม หิวนะหิวเนี่ยนึกว่ามันได้ครบแล้ว นอนของหมด ไหนก็มาครบ หาบอกแจงอย่างเดียว แล้วมีซื้อเมื่อไหร่จะกันสองกิโลที่ตามาเลยล่ะ ไปเลยเก็บ
อร่อยจ้ะแม่
เอาไปออกกันทางสุ่มตำเราตำระเบิดระเบิดเลยบอล
ราดมาอร่อย
มันนี่ก็ อาทิตย์นี้ก็เฮ็ดงานมา ก่อนข้างสิได้พักผ่อนแล้วพี่น้องมันพฤหัสแล้วเสาร์พฤหัสแล้ว
วันแม่เราก็หยุดนะแม่
ไม่แม่หยุดก็รู้
จ้ะ หยุดวันเดียว เข้าการหยุดจ้ะ
งานอื่นมันหยุดหลายคนงานเขา
มันทำกล่องกระดาษ
นี่กอง
ตรงมันแม่ตรงนั้นไหน
แม่ตัวงวันมันค้าเนื้อต่อ
สอง
อืม สอง แต่คนนะ ต้องเสียมันนั่นหรอก
จ้ะ เบอร์สองแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นจานที่สามเลยแหละ
อ่าสวัสดีครับ มาตามน้ำแล้วครับพี่น้องครับ
อะไรลูกตาก็เลย
โอ้มากินข้าวผัดน้ำกันนะครับพี่น้อง ก่อนทำงานอีกเหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้ลายโอ้สวย
นี่แหละมันจังงันน้ำหัว จังได้ตักอยู่
แล้วพอได้กินได้ของกี้ไหมพ่อ
ยัง
พอแค่กินได้ของกี้สิได้ไม่ได้กินกับผัดหรอก
ครับเยอะพี่น้อง จวดตอนนี้มาสอง แม่มันเอิ้นว่าบักพริกเองแต่แถวพริกสดเนี่ยนะ
ตา
บอก
รู้สึก
เมื่อกี้สองจานแล้วนะพี่คอ
จ้า พี่น้องก็อย่างเป็นแบบความ
ไอ้ กันเท่าไหร่พี่สมหรอก เพิ่นสุนัขเพิ่นเลยบอกพี่กะเลี้ยง
จะได้มีกำลังยกกล่อง เยอะแยะครับ นะครับพี่น้องโอเคครับ ขอบคุณน้ำกันครับ
แม่ลืมชื่อแตง
เจ้าก็ไปซื้อน้ำร้านเลยพี่น้อง เห็นไหมคุณแม่
เออ
ครับคือต่อครับ
แม่ก็เอาใจใส่เนาะ
บอก
เอาใจใส่เนาะให้ลูกกิน
นะ ไม่ถูกชั่วเตี๋ย
ให้ตากิน
สุดฝีมือเล่นบ่
สุดแล้ว
คุณแม่ตื่นมาตั้งแต่ตีห้ามาผัดข้าวผัดให้กินจ้ะ
แต่ก็เป็นแต่ว่าเป็นบางร้านเนาะ
หาที่ แม่พี่อยากเป็นบางร้าน มาร้านก็แซ่บกว่ายายติดตา
ว่ากันว่าต้นหอมต้นหอมเบิด
ของ ของน้ำมาจาก มะนาวพันธุ์ใหม่ตัวบาวขอ
อืม
มะนาวพันธุ์ใหม่
มันหมดลืมอ่ะ
เอาแค่เปลือกเนื้อ
น้ำมันอยู่หล่นอ่ะ
<laughs> คือรู้ทัน
เนาะเป็นสี
เอามาพันธุ์ใหม่ โอ้เบื่อแล้วเบื่อแล้วมาลุ่มลง
อย่างนี้เออนั่นแหละกินเยอะๆ
ป้าดเหรอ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 
ทำ ทำเบียดเอกหาโมงครึ่งสิแม่ ทำเบียดหาโมงครึ่ง
ตอนเที่ยงกินข้าวไม่ได้เลยอ่ะ
พักเบรกพัก พักหาโมงครึ่งหรอก
กินข้าวผัดแม่เอง กินข้าวผัดแม่
ให้ว่าแม่ใจใจ ตรงนี้เขาใส่ผงชูรสแนวใจใจ
ล้วนแล้ว แล้วเขารถดึงแล้ว
<laughs>
กินเพิ่มอีกได้นะ เอาเพิ่มไหมค่ะหนูตักให้
พอพอแล้ว
เอาแล้วเหรอ
อืมบางกว่าให้หลังมือ
ตอนอีกว่าห่างเลยได้เบิ่งว่าเขาอ่ะ
เมื่อติดตามข่าวเมืองข่าวอย่างเลยครับพี่น้อง ก็หันมามีเมือง
เวลาเก่ง
ใครแน่ย้อนแต่แต่อันสมัยนี้มันมีโทรศัพท์นะพี่น้อง
<laughs> มันนั่น
อยากเบิ่งหยังก็เบิ่งได้ในโทรศัพท์
เพิ่นเกิดมาโดนแล้วนะจ๊ะ เพิ่นก็จำอายุใครเพิ่นล่ะ โอ้เจ้าเลยลูกตาเขา
กินเยอะๆจะได้มีแรงยกกอง
เอาแม่จับให้เอาเอา
สองวันมันนี้ยกได้สิบหกเลทละ
เมาก่อนหรืองานหนักสองมื้อ
ผักตรงครับพี่น้อง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเบิ่มเบิ่มอยู่ อันพะเดียวกัน เมียบ่พอกับป้าพ่อกับบ่ไกลกันดอกพี่น้องประมาณ สองร้อยเมตรนี่ล่ะ ไปเอาเรียนรู้เฮ็ดงานอยู่บ่ก็ได้งานหนักนะวะสองมื้อ
อ่า อยู่ใจกันสองวัน
สองร้อยเมตร ก็แม่นแล้วเนาะกินเนาะสองร้อยเมตร
จ้ะ
เกือบครึ่งโลมาเนี่ย
ประมาณนั้นเลยจ้ะ
สองร้อยเมตรมันบ่ไกลได้ดูหน่อยๆใกล้ๆกันกับบ้าน ยางสี่ห้าเก้าล่ะ
สี่หาเก้า
ตลกเดียว
ตลกตลกตลก
น้องนางว่าตลกครับน้องบ้างน้อง
สองสองร้อยเมตรย่างได้สี่หาเก้าพี่น้อง
ตลกให้ตาอันนั้นแน่ ตางัวแงปวด ไง
แต่เก่ายาวยังบ่ถึงอยู่
ที่แหละพี่น้อง
ห้อง
สอง
เฒ่าแล้วนะ
เขาเนี่ย ห้องเขาเนี่ยเขาเอิ้นประมาณหกเมตร
ตีด้วยโอ้ขอโทษ
คิดเอานะ
<laughs> พ่อเพิ่นคือสิเมื่อยหรอกล่ะเอ้ยเว้าตลกให้พ่อ
อยู่ไกลกันปานนั้นคนละโรงงานเท่าล่ะ
เอ้า
เว้ากันให้พ่อ
เอา
ลืมดิ
มาแค่
ลืม
เอาแม่
เอามาแค่เก็บนี่นะ
ลืม
เอาแม่น้องเก็บเอาบ่ โอ้เจ็บพี่น้อง
แม่บ้านน่ะบอกพี่กันซุปแล้วให้ลูกบ่ได้เอาพริกเผ็ดติลูก อ๋อแม่คือหาแต่น้อยแดงๆว่ะ
พี่พี่พวกเพจหรือว่าไปหาหมออีกนะ เอาหนึ่งจานนึงนะพ่อ
ไปแล้ว
เอ้ย นางสี่เหลี่ยมแม่ก็มีความสุขแล้วลูกกินหลายๆ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
สุขภาพคือเก่าเหรอครับพี่น้อง
เอามาก่อนดู
ย่างมาก็มาเพิ่มให้
บ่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 
ถ้าเอาของหวานมา
บ่บ่
ลำไย
กินน้ำมดพอ กิน พอเลย
ยังกินปะ กุ้งเลย
นะครับมื้อนี้เอาน้องเก็บเงินในเองเด้อบ่ครับ
กินไปเรื่อยแล้วกินไป
เวลาเฮาก็จ่อหมอมังครับมาแล้วพี่น้องก็สิได้
จ้ะ
ลาพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนนะครับบัดนี้ครับ
ฝาก เอฟ ซีในเด้อจ้าไอ้เบ้า
ก็
ติดตาม
พ่อแซ่บคือเก่าค่ะอย่าลืม
เบาคอแซ่บคือเก่าจ้ะ
ขอบคุณทุกคนครับกับอัน คอมเมนต์กับ กดแชร์กดไลค์ให้บ่าวคอแซ่บคือเก่าเด้อครับ
จ้ะ
นั่นก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้า